SanMinifarm สวัสดีครับนะ พบกันอีกเช่นเคยครับกับอีกวันครับนะวันนี้ จะมาหมอกทางกลับบ้านละครับนะมาเลี้ยงอยู่เตยครับตอนแรงๆครับเนาะ เลี้ยงล่อกลับครับนะ เลี้ยงอยู่นี่ครับแม่ก้อมแน่ครับนะ ก็เพื่อนๆกลับมาพอดีเพื่อนๆออกมากครับนะกลับบ้านแล้วนะก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศ ฝาก เอฟ ซี ฝากท่าน ผู้ชมนะครับนะมาเบิ่งจังหน่อยพุ่น กำลังเพิ่นหมู่เพิ่นกำลังมาเนาะ ฝูงงัวกำลังกลับคอกกันนะ กำลังกันมาแล้วนะครับเนาะ ควายกับท่านเห็นครับนะ เห็นแตะงัวนะ แม่ติ๊กมาก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยน้ำหวานแล้วก็น่าจะเป็นแม่พันธุ์พ่อเนียงครับนะอยู่ไกลๆเพิ่นนะครับเนาะ นี่ SanMinifarm มาก่อนนะครับนะกับแม่ก่อนขึ้นมาก่อน แม่ติ๊กเพิ่นก็ ข้ามไปครับมื้อนี้บ่ได้ข้ามไปนะครับนะบ่ได้ข้ามสะพานไป
เอาต้องแห้งไว้ตากแดดเดียวไปเลยดิ
ก็กลับไปกลับมานี่ครับ
มาเพื่อนมาแล้วไปเมื่อ
เห็นมาบ่ได้ไปหาเพื่อนเลย ติดรอบักทีแล้วเลยเลย จนฮอดบ่ายสามแล้วเฮาสิข้ามอยู่บ่พุ่นนะ ไปดอกวะ เท่านึงก็สิบ่ซองทางแล้วบ่วะสิไปอยู่
แต่อยู่หน้าเขาใหญ่เสาที่ละเบิดมือวันนี้ก็เลยไล่ไปให้แม่เขาบอกเพชร
อืม
ก็กลับมา
มันอยู่กับใครอยู่ตัว
มันอยู่อยู่
มันเกี่ยงเหมือนระบยาแถวนั้นมันยังมีช่ำนั้น <laughs> น้ำบกบ่
จังมันบกบกบกมันซ้ำเก่าๆอยู่ มันว่าบกก็บ่เห็นมัน อันนี้เห็นแต่ซ้ำเก่าๆอยู่
แม่ติ๊กมาแล้วครับนะ ติ๊กมาเนี่ย ไปก่อนแล้วไม่ติ๊กครับนะ เห็นไหม น้ำหวานเรามาแล้วน้ำหวานมาแล้ววันนี้ชายเดียวครับนะ เบามากครับนะ วันนี้เป็นสาวเต็มตัวครับวันนี้ ตามมาด้วยคุณพ่อเนียงคุณเราอยู่ไกลกับแม่พันธุ์นะ อ่ามาแล้วครับครับนางงามใหญ่เข้ามาแล้ว ยังชะมดชะม้อยมาแล้ว เอ้ยถ่ายคนขี่รถจักบาทคน เอาพอสายครับมือฉมังเวทครับนะเย็นกับบ่เหลือบ่หอยกระดับ เฮ้ย แต่ปีนี้บ่เห็นก้นมันครับนะ อืม คนก้นมันอยู่นี่ครับกับคนซ่อนปูครับ มีกระเป๋าน่ารักสีชมพู เออ อืม เฮ้ย นั่นคือแดดจ้าเลยครับเวลาเราเราสี่โมงครึ่งนะครับนะ แดดคือห้อนครับแสบหนาครับถ้าครีมตั้งเมื่อเช้าไปแล้วครับตอนนี้ก็จะเปื่อยเมื่อไรละครีมก็ได้ไป เฮ้ย แป้งป๋องกับปิงซ่องกับว่าเหลือแล้วครับตอนนี้ บัดนี้ตีถนัดแล้วบัดนี้ เย็บเก้าอี้ตั้งเรียบร้อย ต่อไปนี้ก็เกิดเป็นการย้ำวัวเออ อ่านป้ายไหมครับเรียนไม่จบเรียนกศนมาอ่านไม่ออกครับไป อ่านไม่ออกก็เงยหน้าอย่าก้มหน้ามาอ่านไม่ออก เขามีแต่ส่งควายเรียนไม่มีใครส่งวัวเรียนเลยได้ยินแต่สุภาษิตส่งควายเรียน เฮ้ย อืม เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย ไปไปอู้น้ำหวานไปแล้วครับเหลือแต่ งัวไปน้ำงัวเถอะเพิ่นของใหม่เพิ่นครับของเก่าบ่เอาเลย เอาต้องของเจ้าของ เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย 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 ห้องใส่กล้องให้ เอฟ ซี หนวกหูอยู่นี่ไป ไปไปไปของน้อยเรา สามน้อยเราก็แข็งแรงดีครับนะ ขี้ไล่โตอยู่ ออกกอกแอกแปกครับนะ ผสมเกือบไทยกี่ครับนะ เป็น แม่เพิ่นได้พอไทยมาแน่ แล้วก็ มาได้ลูกผสมอีกก็ขยับพันธุ์ขึ้นมาแน่ครับนะ เอาไม่กล่อมสอง ไปเร็วไปเร็ว ไปไป นี่ข้าง นุ่มข้างหน้าก็ตึงแล้วเหลือแต่ข้างหลังครับไป หางกันลุบแน่ละครับเนาะ อีกไม่โดนแล้วอีกไม่นาน เอาอีกแล้วครับเข้าไปทำไมครับ ไปไป
นี่ก็ลองแน่สักหน่อย ไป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 
เนี่ยพันพอเนียงมาแล้วครับ เอาเร็วไปเร็ว <laughs> คืออยู่คืออยู่ แม่เนาะปล่อยเลยเนาะ เอาท่า
มือนั่นปล่อยเขาทั้งวัวทั้งคนเลยบ่
<laughs> บ่ปล่อยเขามือฉลองสิบ่อิ่มอยู่วะ มันบ่มีฝนเนี่ยแล้วฝนก็ตกบ่พอสิเปียกย้อนยังวะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไป เอามาแล้ว <laughs> พูน อีกสอง
มันไหลบกมากก็เลยปล่อยมันไว้
ไม่นานแล้วมันมาอยู่หรอกมีมูอยู่ อืม เฮ้ย โอ้วันนี้คือรถหลายพิเศษครับตลาดนัดกับบ่แม่นครับวันนี้ มือบ่หลายครับวันนี้บ่หลายครับ อ่ะ รถเยอะเป็นพิเศษครับวันนี้ เอาหน่อยเฮา เอาหน่อยเฮายังยางมูเสืออยู่ ไปไปไป ห้องหาอย่างเจ้าของมานำลูกกัน คิดเสืออยู่
ถ้าได้แนมยังรู้
ห้องหาลูกก็คิดเสืออยู่
ก็บังไว้
อ่ะเขตพื้นที่แล้วครับเนี่ยใกล้แล้วครับเนาะ ฮะ เฮ้ยกล้าเลย สูบไปหยังเกี่ยวมือสูบไปหยัง เกี่ยวมือลงสามคนข้าเดียวตัว สูบทำไม
ซ้ำนั่นเนาะ
อืมสูบสันสูบก็สูบใส่ยาเด้อ
ซ้ำนั่นว่าดิ
เออ สูบใส่ยาสวนทั้งเทิงกันละสูบใส่รถ
มันสูงใส่แล้วทั้งเทิงมันลงมาคือเก่า
<laughs>
ไม่มันลงตื่น
เขาข้างๆเนาะเขาเพิ่นสามเพิ่นบ่สาม เพิ่นตะกาเพิ่นถอนเขาแล้วมันก็เปื่อยน้ำนะมันเปื่อย
น้ำมันหลายน้ำมันหลายมันเนาะ
อืมเพิ่นก็เลยปล่อยมันโยงมันเงง บาดนี้ มาฉีดยาวังได้ใดดีเอง
ใช่แหละ
โตเก่ง ฉีดยาว่าเขาถอกแล้วนี่เอง ฉีดยาก็ฉีดฮอร์โมนบ่ล่ะ
เขาตัวนี้เนี่ยมึงมันคือเขาแต่มันเนาะ
มันเป็นเขากระแดงไหม เขาผสมประกอบ มันแห้งใต้ไปส่วนมาก
เขาใต้
อืมมันใต้เนี่ยมันน้ำท่วมมันเปื่อยแล้วก็เป็นห่วงรีบแน่
ร้องร้องแรง
เออมันห่วงรีบเขามันบ่มีพื้นมันบ่มีเป็นพื้นมีแต่ขี้ดินเหนียวแล้วบ่มีพุ่นมีปุ๋ยไหม
เขาหน้าจุกเนาะ
เออเอาหน้าหลอกหลอกหน้าจก อ่ะคลิปนี้ผมพอซ้ำนี้ครับนะเขาบ้านเรียบร้อย นะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ